ครับ เครื่องที่จะส่งวันนี้นะครับ จะมี stand หนึ่งตัวนะครับ มีตัวเครื่อง อันนี้เป็นฝา cover นะครับ อันนี้เป็นระบบเกลียวนะครับ ที่ต้องเปลี่ยน ได้ตรวจเช็คความเร็วรอบระบบเฟือง ระบบการทำงานของเครื่องนะครับ ทำงานปกติ ส่วนตัวกลึงออโต้ปาดหน้านะครับ ไปทำเองต่อนะครับ สวิตช์นี้เป็นสวิตช์เปิดนะครับ เป็นตัวหมุนซ้ายขวานะครับ ตัวตรงนี้เป็นความเร็วนะครับ ที่เราจะสามารถปรับความเร็วได้นะครับ ช้าเร็วนะครับ อันนี้ก็เร็วขึ้นเร็วสุดนะครับ ในส่วนของอุปกรณ์ติดตั้งเพิ่มนะครับ ชุดนี้ผมทำมาเบื้องต้นนะครับ เอามาใส่ชุดด้านในนี้นะครับ แล้วก็เอาไปประกอบเองต่อนะครับ ตัวนี้เป็นชุดของแถมนะครับ ที่จะแถมให้ มีตามภาพนี้นะครับ ลูกค้า confirm อีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ขอบคุณครับ